แต่พอเกิดขึ้นมาแล้วพ่อแม่ก็สอนเรา นี่หนูนะ อันนี้เสื้อผ้าหนูนะ อันนี้รองเท้าหนูนะ อันนี้นาฬิกาหนูนะ ต่อมาก็อะไรแต่งงาน อันนี้ก็ภรรยาหนูนะอันนี้สามีหนูนะ ได้ลูกออกมา ลูกเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำเนี่ย แต่มาอยู่ในท้องภรรยาเราคลอดออกมาเนี่ยเราก็บอกว่าเป็นลูกเรา เห็นไหม สมมุติเอาแต่ก่อนที่จะมาอยู่ในท้องภรรยาเราเนี่ยรู้ไหมว่า เป็นเขาเป็นใครมาจากไหน ฮะ รู้ไหมไม่รู้เลย มาจากสวรรค์ชั้นไหนก็ไม่รู้ ใช่ไหมล่ะ หรือ เป็นมนุษย์ ในอดีตชาติก็เกิดเป็นใครก็ไม่รู้ หรืออาจจะเป็นญาติพี่น้องของเรามาเกิดก็ไม่ทราบ ไม่มีใครรู้เลยแต่มาอยู่ในท้องภรรยาเรา ก็บอกว่าเป็นลูกเรา เห็นไหม เนี่ย แล้วลูกของเราไปแต่งงานมีหลานมาเราก็เรียกว่าหลานเราทีนี้เห็นไหม นี่คือสมมุตินะ แต่ความเป็นจริงมันคือธรรมชาติ <coughs> ธรรมชาติที่มัน เกิดขึ้นด้วยเหตุด้วยปัจจัย แล้วมันก็ตั้งอยู่ด้วยเหตุด้วยปัจจัยเหมือนเราเป็นสามีภรรยากันเนี่ย ใช่ไหมล่ะอยู่ด้วยกันเราก็รักกันชอบกัน แต่มีคนมาทักเราว่า จะต้องพลัดพรากจากกัน เราก็ตกใจกลัว อาจารย์เลยบอกว่าจะไปกลัวทำไมเพราะเราจะต้องพลัดพรากกันอยู่แล้ว ไม่พลัดพรากเป็นก็พลัดพรากตาย เพราะเราเกิดมานี่เพื่อที่จะพลัดพรากจากอยู่แล้ว ไม่มีใครหรอกที่เกิดมาแบบไม่ได้พลัดพรากจากกัน พ่อแม่ ก็ต้องพลัดพรากจากลูก เผลอๆลูกพลัดพรากจากพ่อแม่ไปก่อนเลย เห็นไหม ร้องห่มร้องไห้ เพราะเราไม่เข้าใจไงไม่เข้าใจธรรมชาติไม่เข้าใจธรรมะ พระพุทธเจ้าท่านเข้าใจแล้วท่านเข้าถึงแล้ว ท่านจึงไม่มีความทุกข์แล้ว ท่านเข้าใจว่ามันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา อนิจจังก็คือมันไม่เที่ยงแท้มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เห็นไหมเราเปลี่ยนไหมแต่ก่อนผอ.ก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยไม่ได้ไข้นะ แต่พอมาระยะหลังๆก็ต้องไปหาหมอประจำ ใช่ไหม นั่นแหละเห็นไหมเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ใช่เรา สังขารร่างกายเนี่ย ธาตุสี่เขาเรียกว่าธาตุสี่มันเปลี่ยนแปลงไป เนี่ย นี่คือธรรมชาติ ไม่ใช่เราอย่าไปเห็นว่าเป็นเรานะต้องเรียนรู้ให้เข้าใจว่า มันมีแต่ความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ไม่ใช่เราเลยเราควบคุมมันไม่ได้เลยความเปลี่ยนแปลงเนี้ยถูกไหม แล้วในขณะที่มันเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงไปสู่อะไรไปสู่ความทุกข์ ใช่ไหมเนี่ยหนวดมันยาวออกมาถ้าไม่โกนเนี่ยเราก็รำคาญกับมันเป็นทุกข์กับมันหงุดหงิดกับมันต้องไปโกนทิ้ง เห็นไหมผมก็เหมือนกัน มันงอกยาวออกมาเนี่ย เราก็ต้องไปตัดมันออกถ้าไม่งั้นมันก็ รำคาญมันเนี่ยใช่ไหม นั่นแหละเนี่ยคือมันงอกออกมาเองของมันหนวดก็ดีผมก็ดีเห็นไหม ตาก็เหมือนกันเดี๋ยวนี้ฝ้าฟางแล้วเห็นไหม นี่คือธรรมชาติ ที่มันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาแต่เราไม่เข้าใจไงเราเห็นเป็นเราเราเห็นผิดนะเห็นผิดนะไม่ใช่เห็นถูกนะเห็นเป็นเราเนี่ย ไอ้นี่ภาษาสมมุติ ว่าเป็นเราเนี่ยสมมุติว่าเป็นเราว่าเป็นเขาว่าเป็นเมียว่าเป็นสามี ว่าเป็นลูกอันนี้เป็นภาษาสมมุติเฉยๆสมมุติเอาในชาติเนี้ย แต่พอตายจากชาตินี้ไปแล้วเนี่ย ทิ้งมันนี่หมดเลยลืมหมดเลยสัญญาที่เคยจำว่าเมียว่าลูกว่า ผัวว่าอะไรต่างๆนี่ไปเกิดชาติใหม่ขึ้นมาเนี่ยลืมหมดเลยนะ น้อยคนที่จะจำอดีตตัวเองได้ บางคนก็จำได้นะอดีต เกิดมาชาติใหม่ก็จำได้ ว่าเคยมีเมียอยู่บ้านนู้นบ้านนี้ก็จำได้ก็มี อันเนี้ยพระพุทธเจ้าก็ยอมรับว่ามันมีจริง นะญาณที่ระลึกชาติได้เนี่ย พระองค์ก็ระลึกชาติได้เหมือนกัน พระองค์เนี่ยระลึกชาติเป็นร้อยชาติพันชาติแสนชาติเกิดมาแล้วตายเกิดมาแล้วตายเกิดมาแก่เจ็บตายเกิดมาแก่เจ็บตาย ตั้งแต่ต่ำที่